สวัสดีครับสำหรับข้อนี้โจทย์เขาบอกว่า แผ่นโลหะคู่ขนานของตัวเก็บประจุมีระยะห่างระหว่างแผ่น หนึ่งจุดสองแปด มิลลิเมตรและมีพื้นที่ สี่สิบแปด ตารางเซนติเมตรนะครับ ก็ คำถามมีอยู่ด้วยกัน สี่อันก็ อันแรกให้หาจงหาความจุ ดดูแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อย ไปดูอันข้างล่าง ก็คือมีแผ่น พวกนี้หาค่าความจุนั่นเอง ก็วาดรูปแล้วกันเนาะ มีแผ่นโลหะคู่ขนาน เป็นแผ่นบางๆให้ดูอย่างนี้แล้วกันเนาะ อืม ต้องขนาดนี้ไหม <laughs> สมมติสมมติมองท่านี้แล้วกันเนาะ ก็คือมันมีแผ่นจริงๆมันเป็นแผ่นท่านี้แต่วาดเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูยากกว่าเดิมอีก <laughs> เดี๋ยวเส้นมันจะเยอะเกินก็คือ มันมีแผ่นโลหะอยู่สองตัวซึ่งสองตัวนี้เขาบอกว่าวางห่างกัน หนึ่งจุดสองแปด มิลลิเมตร หนึ่งจุดสองแปด มิลลิเมตร และมีพื้นที่ พื้นที่คือพื้นที่ตรงไหนก็คือพื้นที่ของแต่ละแผ่นมาเป็นแผ่น ถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะแผ่นสี่เหลี่ยมก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยแต่ละแผ่น มันขนานกันเพราะนั้นก็เป็นพื้นเป็นสี่เหลี่ยมที่เหมือนกันทุกประการเนาะ โดยแผ่นตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันมีพื้นที่เท่ากับ มี A พื้นที่มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด ตารางเซนติเมตร ข้อแรก A จงหาค่าความจุ นะครับ ก็ A ตรงนี้แล้วกันเนาะ ข้อ A หาค่าความจุค่าความจุของแผ่นโลหะคู่ขนานจริงๆก็คือตัวเก็บประจุนั่นเอง ภายในตัวเก็บประจุเนี่ยมันก็จะเป็นข้างในก็จะเสมือนไม่ใช่เสมือนหรอกข้างในมันจะเป็นแผ่นโลหะคู่ขนานสองแผ่น วางห่างกันเนาะหาค่าความจุของตัวเก็บประจุตัวนี้ C ก็ครับ epsilon ศูนย์ A ส่วน D นั่นเองอันนี้ก็คือสูตรที่ต้องท่องนะครับก็คือต้องจำให้ได้อยู่แล้วสูตรนี้ ทีนี้ โจทย์ต้องการอยากรู้ C A บอกมาแล้วก็คือพื้นที่ D ก็บอกมาแล้วคือระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนี้นะ หา epsilon ศูนย์ epsilon ศูนย์ จากสูตร epsilon ศูนย์ มีค่าเท่าไหร่ครับ ก็เทียบกับ K เนาะ K เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่พาย epsilon ศูนย์ อันนี้ก็ต้องเป็นตัวที่เราต้องจำได้อยู่แล้วเนาะ epsilon ศูนย์คืออะไร epsilon ศูนย์ก็คือค่าคงที่ไดอิเล็กตริกของอากาศเนาะ ในที่นี้เสมือนว่าเป็นสุญญากาศแล้วกันนะ ก็ให้เป็น epsilon ศูนย์ ส่วน K K นี่ก็คือค่าค่าคงที่ทางไฟฟ้าเนาะ มีค่าเท่ากับเก้าคูณสิบกำลังเก้านิวตันเมตรกำลังสองต่อคูลอมกำลังสองนะครับ อันนั้นคือหน่วยเขา จากนั้นหา epsilon ได้ ก็ย้ายข้างเลยได้ epsilon ศูนย์มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่พาย k นั่นเอง กดเครื่องเอาตัวนี้ออกมาก่อนแล้วกันเนาะ หนึ่งส่วนสี่พาย k เศษหนึ่งส่วนสี่พาย k ก็หนึ่งหารด้วยสี่พายคูณ k k คือเก้าคูณสิบกำลังเก้าเนาะสิบกำลังเก้าคูณด้วยสิบยกกำลังเก้าก็ได้แปดจุดประมาณเนาะ แปดจุดแปดสี่ คูณสิบกำลังลบสิบสอง แปดจุด อันนี้เป็นค่าประมาณนะครับ แปดจุดแปดสี่ คูณสิบยกกำลังลบสิบสอง หน่วยก็เป็นคูลอมกำลังสองต่อนิวตันเมตรกำลังสองเนาะ ก็คือหน่วยของ epsilon ศูนย์ แทนค่าได้เลยครับ นำค่า epsilon ศูนย์ที่ได้แทนใส่เข้าไป จึงได้ว่า C มีค่าเท่ากับ แปดจุดแปดห้า คูณสิบกำลังลบสิบสอง คูณกับ A ก็คือ สี่สิบแปด ตารางเซนติเมตร ทำให้เป็นตารางเมตรก็คูณสิบกำลังลบสี่เนาะ ส่วนด้วย D หนึ่งจุดสองแปด มิลลิเมตร ก็ทำให้เป็นเมตร ทุกอย่างต้องทำให้อยู่ใน เอส ไอ unit นะครับ อันนี้ขอละไม่เขียนหน่วยแล้วกันเนาะ มันงั้นมันจะเยอะแยะล้นบรรทัดนะครับ กดเครื่องคิดเลข อ้าว เขียน แปดจุดแปดห้า เฉย แปดจุดแปดสี่ นะครับ มันก็แถวๆนี้แหละ แปดจุดแปดสี่ แปดจุดแปดห้า คูณสิบกำลังลบสิบสอง คูณสี่สิบแปดคูณสิบกำลังลบสี่ หารด้วย หนึ่งจุดสองแปด โอเค กดเครื่อง แปด จุดแปดสี่ คูณสิบยกกำลัง ลบสิบสอง คูณกับ สี่สิบแปด คูณ สิบ ยกกำลัง ลบสี่ แล้ว แล้วก็หารด้วยเมื่อกี้ หนึ่งจุดสองแปด เนาะ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม สามสิบสามจุดหนึ่งห้า คูณสิบ ยกกำลังลบสิบสอง ทำเป็นสัญกร เลขไม่เกินสิบก็เป็น สามจุดสามสอง คูณสิบ ยกกำลัง ลบสิบเอ็ด โอเค ได้ประมาณ ตอน คือตอนนี้เราได้ สามสิบสามจุดหนึ่งห้า คูณสิบ กำลัง ลบสิบสอง เพราะนั้นก็ปัดเศษ ให้เป็นสัญกรวิทยาศาสตร์เนาะ ไม่ใช่สัญกรวิทยาศาสตร์ ให้เป็น เออ นั่นแหละ สามจุดสามสอง คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ด ฟารัดนั่นเอง ก็คือเอาเป็นเลขที่ไม่เกินสิบเนาะ จะได้ ดูง่ายๆ สามจุดสามสอง คูณสิบกำลังลบสิบเอ็ด เป็นคำตอบนะครับ โอ้ เพิ่งได้ข้อแรกนะครับ ต่อไปข้อ B โจทย์เขาบอกว่าค่าไดอิเล็กตริกเท่ากับสี่จะมีความจุเท่าไหร่ มีไดอิเล็กตริกเท่ากับสี่ก็คือ เติม เติมไดอิเล็กตริกก็คือเป็น สสาร ที่เป็น ฉนวนทางไฟฟ้าเนาะ ใส่เข้าไป ใส่ไปเพื่อ เพื่ออะไร ใส่ไปเพื่อให้มันสามารถจุประจุไฟฟ้าได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มความจุ แทนที่จะ ให้มันเก็บอยู่ในอากาศเนาะ ในสุญญากาศระหว่างแผ่น ก็ให้มันเก็บอยู่ในไดอิเล็กตริก ไดอิเล็กตริกตัวนี้ซะ อันนี้คือความหมายแบบบ้านๆเนาะ ก็คือใส่อะไรสักตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ ที่เป็นฉนวนระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนาน เพราะเดิมทีเป็นสุญญากาศอยู่ โดยเขาบอกไดอิเล็กตริก ไดอิเล็กตริกก็ให้เป็น K K พิมพ์ใหญ่แล้วกันเนาะ มีค่าเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นสูตรการคำนวณหา ค่าความจุไฟฟ้าในกรณีที่มีไดอิเล็กตริกคั่นกลางเนาะ ก็ได้เดิมที epsilon ศูนย์ A ส่วน D เนาะ ก็เป็น epsilon ศูนย์ K ศูนย์ แล้วก็ A ส่วน D อ่า ก็คือมีแค่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเอง ก็แทนค่าเลยครับ เดิมที epsilon ศูนย์คูณ A ส่วน D ได้เท่าไหร่ สามจุดสามสอง เนาะ ก็แทนค่าได้ สามจุดสามสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเอ็ด คูณ K ค่าคงที่ไดอิเล็กตริก ไม่มีหน่วยเนาะ ได้ สี่ คูณเข้าไป สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สาม สิบสอง แล้วปัดเศษปุ๊บ อ่ะ ก็ได้ หนึ่งจุดสามสาม ประมาณนี้เนาะ คูณ สิบ กำลังลบ สิบ ฟารัดนั่นเอง อันนี้ก็คือลองไปคูณเลขกันอีกทีนะ อันนี้คูณในใจแบบไวๆ จะได้ไม่เสียเวลามาก ต่อมาข้อ ต่อไปข้อ C นะครับ โจทย์เขาบอกว่าเมื่อนำตัวเก็บประจุไปชาร์จกับแบตเตอรี่ จะได้ประจุ ยี่สิบ ไมโครคูลอม จงหาความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนาน ก็คือนำแผ่นนี้ไปชาร์จ ก็ใส่แหล่งจ่ายไฟเข้าไป ชาร์จเข้าไป อันนี้ด้านบวก ขั้วลบ แต่ให้แผ่นด้านนี้เป็นบวก บวก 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 เนาะ อยากรู้ว่าความต่างศักย์ระหว่างนี้ V มีค่าเท่าไหร่ ซึ่งจะเห็นว่ามันไม่มีความต้านทานเลยเนาะ นั่นก็คือความต่างศักย์ที่ขั้วเซลล์นั่นเอง ก็คืออยากรู้ว่า V ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ง่ายๆเลยสูตรเราก็มีอยู่แล้ว แค่จำสูตรได้ก็ไปรอดครับ ก็อันนี้ข้อ C เนาะ หาความสัมพันธ์ระหว่างมีโจทย์เขาให้อะไรมาบ้าง <laughs> ขอดูอีกที โจทย์เขาให้ Q มาเนาะ คูลอมนี่คือ Q ค่า C ของความจุของตัวเก็บประจุมีแล้ว ก็ C เท่ากับ Q ส่วน V เนาะ อยากรู้ความต่างศักย์ เพราะนั้น V เท่ากับ Q ส่วน C แทนค่า Q ยี่สิบ ไมโครคูลอม ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบหก ส่วนด้วย C C มีค่าเท่ากับข้อเมื่อกี้ตอนมีไดเล็กตริกก็คือ หนึ่งจุดสามสาม เพราะมันทำต่อไปเรื่อยๆเนาะ ลบ สิบ โอเค หารกันครับได้เท่าไหร่ ขอไปกดเครื่องก่อน <laughs> อันนี้คิดในใจไม่ไหว ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก หารด้วย หนึ่งจุดสามสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบ หนึ่งห้าศูนย์สามเจ็ดห้าจุดเก้า หนึ่งห้าศูนย์ ก็ ตกประมาณเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งแสน ห้าหมื่น หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังเท่าไหร่ครับ สามสี่ห้า หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังห้าเนาะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังห้า โวลต์นั่นเอง ก็คือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น โวลต์กว่าๆ โอ้ ไฟแรงมากเลย กว่าจะได้ประจุเท่านี้เนาะ ต่อไป อีก ข้อสุดท้าย ข้อ D อยู่ไหน ข้อ D เขาบอกว่าจากนั้นเมื่อนำแบตเตอรี่และไดอิเล็กตริกก็เอาออกด้วย จะมีสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นโลหะคู่ขนานเท่าไหร่ ข้อ D เดิมทีมันมีอยู่ก็ เอาไดอิเล็กตริกออกก็เหลือแต่แผ่นโลหะคู่ขนานเนาะแต่ด้านนี้เป็นบวกบวกบวกที่ชาร์จไว้เมื่อกี้เนาะ อันนี้ลบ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 ที่ชาร์จไว้ โดยข้าง โดยประจุที่ชาร์จไว้เท่าไหร่ครับ Q เท่ากับ ยี่สิบ ไมโครคูลอมเนาะ แล้วดึงออก อยากรู้อะไรเนาะ ลืมแล้ว <laughs> อยากรู้สนามไฟฟ้าระหว่างแผ่น สนามไฟฟ้าก็ E เท่า V ส่วน D เนาะ D ก็คือระยะห่างระหว่างแผ่น หนึ่งจุดสองแปด มิลลิเมตร อันนี้ข้อ D dog โดยสูตรของสนามไฟฟ้า E เท่ากับ V ส่วน D D ก็คือ หนึ่งจุดสองแปด แต่ V นี่ไม่ใช่แสนห้าเนาะ ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังห้า โวลต์ ไม่ใช่ตัวนี้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคิดจากกรณีที่เรามีไดอิเล็กตริกคั่นกลางเนาะ แต่ตอนเนี้ยเราเอา ไดอิเล็กตริกออกไปแล้ว เหลือแค่ประจุที่ยังอยู่เนาะ ก็คำนวณใหม่ หา C หา V มาใหม่ หา V มาใหม่นะครับ เพราะว่า V จากที่ได้จากสูตรนี้ใช้การไม่ได้ เพราะเราเป็น C ที่มีไดอิเล็กตริก ก็ C เท่ากับ Q ส่วน V V ก็ได้เท่ากับ Q ส่วน C Q ก็ ยี่สิบ คูณ สิบกำลังลบหก ส่วน C C อันนี้เป็น C ตอนที่เขาบอกว่าเอาออกไปแล้วเนาะ ไดอิเล็กตริกออก ก็เป็น C ตอนที่ไม่มีไดอิเล็กตริกนั่นเอง ก็คือตัวนี้ สามจุดสามสอง คูณ สิบกำลังลบสิบเอ็ด สามจุดสามสอง คูณ สิบกำลังลบสิบเอ็ด จะเห็นว่าค่า C มีค่าต่ำกว่าเดิมเยอะเนาะ เพราะมันไม่มีไดอิเล็กตริกนั่นเอง คิดเลข ด้วยเครื่องคิดเลข เก็บไว้เป็นตัวเลขนี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยขอกดเครื่องคิดเลขครั้งเดียวเลยแล้วกันเนาะ เพราะนั้นได้ V ประมาณนี้แหละ ยี่สิบ เอ๊ะ หารให้เรียบร้อยเลยจะ จะได้เห็นว่ามัน V มาก V น้อยแล้วกันเนาะ จะได้ ปึ๊บ ยี่สิบ เอ้า เมื่อกี้ไม่น่าลบไปเลย <laughs> เมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย สมการเมื่อกี้ อืม อืม โอ้ กว่าจะกดหากด กดใหม่ก็ได้ <laughs> ยี่สิบ คูณ สิบกำลังลบหก ข้อนี้มันยาวเพราะว่ามันมีหลายช้อย หลาย หลายคำถามไม่ใช่หลายช้อย สามจุดสามสอง คูณสิบกำลังลบสิบเอ็ด หกศูนย์สองก็ประมาณ หก จุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังห้าเนาะ ประมาณ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังห้าโวลต์ ก็จะเห็นว่า อันนี้ใช้ความต่างศักย์น้อยกว่า ใน เพราะมีไดอิเล็กตริกมาช่วยเนาะ อันนี้ใช้ความต่างศักย์เยอะเลยกว่าจะได้ประจุเท่านี้นะครับ จากนั้นแทนค่าได้แล้ว เพราะฉะนั้น E เท่ากับ V ส่วน D แทนค่า V คือ หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังห้า ส่วนด้วย D คือ หนึ่งจุดสองแปด คูณสิบกำลังลบสาม เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ขอกดเครื่องต่อไปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เออ เอ้า มือบอลเหลือเกิน โอเค หกจุดศูนย์สอง หกจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังห้า หารด้วย หนึ่ง หนึ่งจุดสองแปด คูณสิบกำลังลบสาม สี่จุดเจ็ด คูณสิบกำลังห้า นี่มัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเนาะ ห้า หก แปด สี่จุดเจ็ด คูณ สิบกำลังแปด ประมาณ สี่จุดเจ็ดศูนย์ คูณ สิบกำลังแปด โวลต์ต่อเมตร หรืออีกหน่วยหนึ่งก็คือนิวตันต่อคูลอมป์นะครับ ได้ทั้งคู่เลย เป็นคำตอบ โอเค เรียบร้อย เสร็จ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่ท่องสูตรได้ก็จำๆแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ ต้อง ต้องฝึกซ้อมแล้วก็ท่องบ่อยๆเนาะ ก็วันนี้แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
อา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 จะมีเพียงเจ้าตลอดไป อาอาอาจะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ พ่อแม่ผมบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดูบ่เก่งอะไรก็ได้เพียงอยากได้น้องเป็นไผ่แม่เฮา